อีกกรณีหนึ่งที่สร้างความกังวลไม่น้อยนะคะ นั่นก็คือการตรวจผิดพลาดแล้วก็แจ้งผลโควิด -19 ส่งไปให้นักศึกษาที่จังหวัดลำปาง เธอต้องถูกส่งตัวไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลร่วมกับคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ผ่านมา 2 วันนะคะ แม้ว่าจะออกจากโรงพยาบาลมากักตัวที่บ้านแล้ว แต่ตอนนี้สภาพจิตใจถือว่าย่ำแย่ทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้องรอตรวจเชื้ออีกครั้งหนึ่งในวันจันทร์หน้าค่ะ
เราเลยอะแล้วนี่ลูกอยู่ห้องเดียวกับเขาอะ แม่ว่าลูกต้องรู้สึกยังไงอะคือเราก็ยอมจนไม่รู้จะยอมยังไงแล้วแล้วเขารับผิดชอบอะไรเราบ้างอะ
นักศึกษาหญิงอายุ 22 ปีสะท้อนความรู้สึกอัดอั้นของตัวเองนะคะ หลังจากที่เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเชียงใหม่ ก่อนได้รับการแจ้งว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็เลยเข้ารับการรักษา ต้องไปอยู่ร่วมกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลในจังหวัดลำปาง โรงพยาบาลลำปางนะคะ แต่ว่าเมื่อมีการตรวจสอบข้อมูลกลับพบว่าเธอไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 ทางโรงพยาบาลจึงให้กลับมากักตัวที่บ้าน 14 วันและรอผลตรวจอีกครั้งในวันจันทร์หน้า สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้เธอสภาพจิตใจย่ำแย่ค่ะ เนื่องจากหลังจากที่มีการระบุว่าติดเชื้อโควิด -19 ก็ถูกตำหนิจากหลายๆฝ่าย และตั้งข้อสังเกตว่าความผิดพลาดอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเธอเพียงคนเดียวค่ะ
หนูคือเหมือนมันรู้สึกอัดอั้นมานานนะคะแบบว่าคือ พอรู้ว่าเป็นโควิดแล้วคือมันก็รู้สึกแย่แล้วแล้วมาแจ้งผลผิดอีกอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่หนูทำไปแล้วอย่างเงี้ยมันกระทบทุกอย่างเลยกับตัวหนูแล้วก็ร้านค้าผู้ประกอบการคนอื่นๆด้วยค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมครับ
ค่ะหนูก็อยากให้เขาออกมายอมรับผิดยอมรับข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นค่ะหนูเข้าใจนะคะว่าการทำงานมันมีการผิดพลาดกันได้ค่ะแล้วหนูก็เห็นใจเจ้าหน้าที่มากๆที่เขาทำงานหนักนะคะแต่ว่าเขาควรออกมาแสดงความรับผิดชอบหรือ มาพูดแก้ขัดให้ร้านค้า คนที่มันกระทบอะค่ะ
นายณรงค์พินทิสืบ อดีตสจ.ลำปาง บิดาของผู้เสียหายก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่ทำผิดพลาดออกมารับผิดชอบและขอโทษ เพื่อปรับปรุงแก้ไขปัญหา เพราะไม่ใช่แค่บุตรสาวค่ะที่ได้รับผลกระทบ แต่ว่าก็มีร้านค้าที่อยู่ในไทม์ไลน์ของลูกสาวและคนใกล้ชิดอีกหลายคนที่ก็เดือดร้อนไปด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากท่านนิดนึงนะครับเรื่องนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งผมก็ใจวันดีความรู้สึกของเด็กนะว่าไม่มีแสดงใครแสดงออกมาแสดงความรับผิดชอบเลย
ครับครับ อื
คือถ้าออกมา
ม
ขอโทษเขาสักนิดนึง แล้วก็ไปปรับปรุงยอมรับผิดปรับปรุงแก้ไขระบบเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไปนะครับเนาะมาเรื่อยๆคือความรู้สึกของเด็กแล้วนี่มัน
เออ ได้ได้ได้ อ๋อ โอเคโอเคได้ได้ได้ เดี๋ยว ได้เข้าใจงั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ย
ฮะ
ผมจะออกแถลงข่าวให้เนาะ
ครับผม
นะครับโอเคโอเคยังไงก็ขอ
ครับ ขอบ <laughs>
นายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางโทรศัพท์หานายณรงค์พร้อมกับกล่าวคำขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่สำนักงานเขตสุขภาพที่ 1 ออกแถลงข่าวระบุว่าบุตรสาวของอดีตสจ.ไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 ส่วนไทม์ไลน์ที่ปรากฏไปก่อนหน้านี้เกิดจากความคลาดเคลื่อนของระบบการสื่อสาร สำนักงานเขตสุขภาพที่ 1 ขออภัยที่มีข้อมูลพาดพิงไปยังครอบครัวและสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องและจะนำมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารและจะประสานต่อไป ส่วนสถานการณ์โควิดในภาคเหนือวันนี้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ที่เดินทางไปตรวจคัดกรองโรคโควิดที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์หลังยอดผู้ป่วยโควิดในพื้นที่ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผู้ป่วยสะสมล่าสุดอยู่ที่ 104 คนค่ะ ส่วนที่จังหวัดตากอสม.ประจำหมู่บ้านแม่ปะเหนือตำบลแม่สอดเดินสำรวจชุมชนเพื่อตรวจสอบว่ามีบุคคลเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง 15 จังหวัดเข้ามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านหรือไม่ ขณะที่หลายจังหวัดภาคเหนือก็ยังมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มนะคะก็ต้องเร่งเตรียมโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับด้วยค่ะ